มีแรงบิดสูง แรงม้าสูงที่รอบต่ำ รุ่น เค เจ็ด วี ผลิตในประเทศญี่ปุ่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถขุด อี ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดี แอล บูมขนาด สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็แขนขุดจะเป็นขนาด สองจุดหก เมตร บุ้งกี ศูนย์จุดห้าเจ็ด คิว นั่นเอง แผ่นแพ็คของรุ่นนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จะเห็นว่าในรุ่นนี้บันไดเหยียบสามารถพับได้ ที่ด้านขวามือจะมีการติดตั้งปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ความยาวที่ สาม เมตร เป็นปั๊มแบบตัดออโต้ สามสิบห้า ลิตรต่อนาที ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ลิตร ค่อนข้างเยอะพอสมควร นี่ก็คือปั๊มไฮดรอลิกของเครื่องจักร อี ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดี แอล นะครับ รุ่น เค เจ็ด วี ผลิตในประเทศญี่ปุ่น อัตราการไหลของปั๊มตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปด ลิตรต่อนาที ห้องแผงระบายความร้อน หนึ่ง แผงระบายความร้อนอากาศด้านบนสุด แผงระบายความร้อนน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ และที่เพิ่มเติมขึ้นมา เรียกว่าแผงระบายความร้อนน้ำมันเชื้อเพลิง สวิตช์ตัดกาวแบตเตอรี่ กล่องฟิวส์หรือกล่อง อี ดี บี ซึ่งจะรวมรีเลย์ชุดฟิวส์อุปกรณ์ป้องกันวงจรไฟฟ้าไว้ที่จุดเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเครื่องจักร อี ซี หนึ่งสี่ศูนย์ มีแผงกั้นนะครับ ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์มีระบบ Eco ช่วยในการประหยัดน้ำมัน ระบบเดินเบาอัตโนมัติ และอีกระบบหนึ่งนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานอุปกรณ์เป็นเวลา ห้า นาที เครื่องจักรจะดับการทำงานโดยอัตโนมัติ ช่องแอร์แรงดันสูงเมื่อตากแดดร้อนๆนะครับ เครื่องจักรรุ่นนี้จะติดตั้งแผ่นกันลื่นแบบเจาะรูสังเกตนะครับว่าตลอดทางเดินจะมีแผ่นกันลื่นตลอดทางเลย เป็นเครื่องยนต์รุ่น ดี สามจุดแปด เอฟ ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า แรงบิด สามร้อยสามสิบหก กิโลนิวตันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ ขนาด สามจุดแปด ลิตร มีแรงบิดสูง แรงม้าสูงที่รอบต่ำ